ทำเบอร์เกอร์กันดีกว่านะครับแต่เบอร์เกอร์สูตรนี้เนี่ยนะครับตัว bun หรือตัวที่ใช้ประกบเนี่ยนะครับจะไม่ใช่ขนมปังแต่เป็นมันฝรั่งครับขอตั้งชื่อเก๋ๆแล้วกันนะครับว่าเบอร์เกอร์มันฝรั่งบราโวคาโดครับผมต้มมันฝรั่งไว้แล้ว15 นาทีนะครับ15 นาทีเนี่ยเป็นเวลาที่มันฝรั่งยังไม่สุกดีอย่างแน่นอนนะครับผมจะนำออกจากความร้อนเอาแค่นี้แหละครับ แล้วก็จะนำไปขูดให้เป็นเส้นๆนะครับในการฝนเนี่ยนะฮะลองดูนิดนึงนะครับว่ามันฝรั่งตอนนี้ค่อนข้างจะร้อนใช้เครื่องเนี่ยครับเครื่องบดสับธรรมดาครับเพียงแต่ว่าเราเอา ตัวเนี่ยครับเป็นตัวมันซอยเป็นเส้นๆเนี่ยนะครับใส่ลงไปครับต้องดูดีๆนะฮะถ้าเผื่อสมมุติเราใส่ด้านนี้เขาก็จะซอยเป็นเส้นเราใส่ด้านนี้ซอยเป็นแผ่นนะครับอย่าใส่ผิดด้านครับอ่ะ ใส่ลงไปครับ แล้วก็ปิดเครื่อง เดี๋ยวลองดูกันนะครับมันฝรั่งเอาออกมานะฮะ จะปอกผิวก็ได้นะครับแต่สำหรับผมก็ง่ายๆนะครับไม่ต้องปอกผิว วิธีการก็ง่ายๆนะครับเปิดใบพัดเบอร์1ครับ มันของเรานะครับก็จะออกมาลักษณะเนี่ยครับตอนนี้ยังไม่สุกดีนะครับ ยังเกรึบๆอยู่เล็กน้อยฮะเราจะนำเข้ามาใส่โถผสมครับ ปรุงรสนะครับด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทย ผมใส่พาสเล่แห้งลงไปด้วยนะครับเล็กน้อยครับ เคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้พิมพ์วงกลมตามขนาดที่เราต้องการเลยครับนำส่วนประกอบมาอัดลงในพิมพ์ให้มีลักษณะเป็นเหมือนฝาเบอร์เกอร์รูปวงกลมครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยครับ พอน้ำมันของเราร้อนดีก็นำเบอร์เกอร์มันฝรั่งลงไปจี่ด้านละ1นาที เราจี่ด้วยความร้อนสูงนะครับด้านละประมาณ1นาทีครับแล้วก็พลิกด้านครับ ตอนนี้มันฝรั่งด้านในยังไม่สุกดีนะครับยังสุกแค่ประมาณ 70% นะครับ หลังจากที่เราจี่ด้านนอกสวยดีแล้วเราจะนำเข้าอบที่อุณหภูมิ180 องศาอีก15 นาทีเท่านั้นก็เสร็จแล้วครับ ทั้งสองด้านสีสวยดีแล้วนะครับ นำขึ้นมาวางบนถาดอบได้เลยครับ เราจะนำเข้าอบต่อนะครับที่ 180 องศาเป็นเวลา 15 นาทีครับ ให้ตัวเบอร์เกอร์มันฝรั่งของเราแห้งลงแล้วก็ข้างในสุกดีครับ แห้งดีแล้วครับ ดูสิครับ พอแห้งออกมาแล้ว เราก็ได้เบอร์เกอร์มันฝรั่งดีๆ ที่น่ารับประทานแห้งๆนี่เองนะครับ ในระหว่างที่ตัวเบอร์เกอร์มันฝรั่งของเราร้อนๆอยู่เรามาเตรียมไส้กันก่อนดีกว่านะครับ เมนูนี้มีชื่อว่าเบอร์เกอร์มันฝรั่งบราโวคาโดบราโวเพราะว่ามีอะโวคาโดนั่นเองนะฮะอะโวคาโดเนี่ยหลายๆคนรู้สึกว่าเอ๊ะมันกินแล้วจะต้องอ้วนแน่นอนทานไปเถอะครับเขาเป็นไขมันที่ดีนะฮะอย่างผมเองก็ทานอะโวคาโดวันละผลหนึ่ง ใส่ sour cream ลงไปเล็กน้อยก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ผักที่คุณผู้ชมชื่นชอบเลยฮะ ส่วนตัวพลมีความรู้สึกว่า rocket ป่านะครับ หรือ wild rocket ก็เป็นผักชนิดหนึ่งที่เข้ากับอะโวคาโดได้ดีเหมือนกันนะครับ ตัดส่วนที่แข็งๆออกนะครับ เห็นไหมครับ บอกแล้วว่ามันฝรั่งทำอะไรได้เยอะแยะจริงๆครับ ตอนนี้ครับน่าทานไหมฮะ ต้องบอกว่าตัวไส้เนี่ยก็แทบจะสำเร็จรูปหมดเลย เพราะฉะนั้นเมนูนี้เป็นเมนูน่ารับประทานแล้วก็ดูโดดเด่นที่ใช้เวลาไม่นานที่สำคัญอร่อยด้วยครับ และนี่ก็คือเบอร์เกอร์มันฝรั่งบราโวคาโดครับ